สร้างความตื่นตาตื่นใจไปทั่วนะครับหลังจากที่กองทัพเรือของอังกฤษนั้นได้มีการเผยแพร่คลิปปฏิบัติการของเรือลาดตระเวนเนี่ยนะครับ โดยการส่งชุดชายคนหนึ่งใส่ชุดไอรอนแมนหรือว่าชุดที่มีเครื่องยนต์ไอพ่น บินจากเรือลำหนึ่งเนี่ยครับไปยังเรืออีกลำหนึ่งซึ่งมีระยะห่างกันพอสมควรและเรือทั้งสองลำนั้นก็ไม่ได้หยุดอยู่นิ่งนะครับเป็นการบินไปในขณะที่เรือทั้งสองลำนั้นกำลังแล่นอยู่กลางทะเล เขาสามารถที่จะลงไปบนเรือลำดังกล่าวนั้นได้อย่างแม่นยำและยังสามารถที่จะบินกลับมายังเรือลำเดิมที่มีการปฏิบัติการครั้งแรกได้อีกด้วยส่วนอีกคลิปหนึ่งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็สร้างความตื่นตะลึงไม่แพ้กันนั่นก็คือว่ามีผู้ชายถึง4คนเนี่ยครับที่สวมชุด เครื่องยนต์ติดไอพ่นนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะบินไปยังเรืออีกลำหนึ่งได้พร้อมกันและลงบนเรือลำดังกล่าวหลังจากนั้นก็ทั้งหมดก็จับมือกันแสดงความยินดีถึงความสำเร็จในครั้งนี้ซึ่งคาดกันว่าชุดปฏิบัติการเหล่านี้เนี่ยครับกองทัพเรืออังกฤษนั้นน่าจะเอามาใช้กับเรือลาดตระเวนในการที่จะไล่ล่าสิ่งผิดกฎหมายหรือว่าไล่จับผู้ร้ายซึ่งก็น่าสนใจอย่างยิ่งครับ